ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมกะจะพาพี่น้องมาเที่ยวเนาะครับ นี่ครับข้างหลังผมครับพี่น้องมาเที่ยวถ้ำเนาะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาผ้าปิดจมูกออกก่อนนะครับ พี่น้อง มาเที่ยวถ้ำสีฟ้าครับพี่น้อง ข้างในจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับ มามาครับมา นี่ครับพี่น้อง หน้าถ้ำก็จะมีองค์พระประธานเนาะครับ เป็นเป็นพระประธานในศิลปแบบศิลปะพม่าครับพี่น้อง ป้ายถ้ำครับพี่น้อง มันชื่อว่าถ้ำสีฟ้าเนาะครับ นี่พี่น้อง มันก็จะมีผึ้งน้ำนี่ครับ เป็นผึ้งป่าไหมครับพี่น้อง ผึ้งป่า มีหลายรังอยู่ด้วยครับพี่น้อง ผึ้งป่าครับ เดี๋ยวย่างเข้าไปเบิ่งทางในเลยเนาะครับพี่น้อง ก็จะมีแม่ค้ามาขายลอตเตอรี่นำเนาะครับ นี่ครับ เสียงพี่น้องได้ยินอยู่ตัวนี้ก็เป็นเสียงไดน้ำครับพี่น้อง พูนครับ ไดน้ำเนาะครับ สถานที่แห่งนี้ก็เป็นที่พักสงฆ์เนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องทางขึ้นครับ เขาในถ้ำเนาะ ต้นไม้ต้นนี้ใหญ่นี่ ชื่อว่าต้นกระบากเนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องต้นใหญ่ดีอยู่เด้ครับ ถ้ำสีฟ้าครับ ไปย่างขึ้นไปพร้อมๆกันเนาะครับ นี่ครับพี่น้องย่างขึ้นมากะ จะมีพระประธาน อีกเนาะครับ โอ้มีหมานำครับหมามันนอนอยู่นี่ครับ นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวกราบพระกันเนาะครับ อ่าสำหรับที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็น กุฏิอ่าของพระสงฆ์เนาะครับเพิ่นก็จำพรรษาอยู่นี่ มาหลายปีแล้วครับพี่น้องเพิ่นอยู่รูปเดียวเนาะครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้เนาะครับพี่น้องถ้ำสีฟ้านี่ก็เพิ่งเปิด เปิดมาได้สองเดือนแล้วครับพี่น้องสองเดือนกว่า ตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้า กันยาเนาะครับยี่สิบห้ากันยาตอนนี้ก็ วันที่ยี่สิบเก้าธันวาแล้วเนาะครับ กันยาตุลาพฤศจิกา โอ้เกือบสามเดือนกว่าแล้วครับพี่น้อง นี่พี่น้องที่มาของถ้ำสีฟ้าเนาะครับ มีหินย่อยหิน งามเนาะครับ มีพระประธาน นำครับ พระนอนเนาะครับพี่น้อง กางงดงามอยู่เด้อครับพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่อัน หม่องมันเปียกๆน้ำนี่ก็คือน้ำมันหยดลงมาจากหินหินงอกเนาะครับหินงอกหินย่อยครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ที่มาของน้ำมันหยดลงมาเนาะครับ เห็นบ่ครับ สำหรับสถานที่แห่งนี้ก็ตั้งอยู่ หมู่หกตำบลมหาวันอำเภอแม่สอดเนาะครับพี่น้องเป็นสถานที่ เพิ่งเพิ่งเปิดใหม่เนาะครับสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับพี่น้อง ข้างในนี่มีทางเข้าไปอีกอยู่เด้ครับเดี๋ยวผมพาเข้าไปเบิ่งเนาะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็แวะมาท่องเที่ยวกันได้เนาะครับพี่น้องเป็นสถานที่เพิ่งเปิดมาขึ้นมาใหม่เนาะครับ ภายในถ้ำก็จะมีไฟส่องสว่างเนาะครับพี่น้อง เพื่อการมองเห็นครับ ข้างในก็จะเป็นสีฟ้าเลยครับพี่น้อง ตามชื่อถ้ำเลยครับ นี่ครับมันเป็นสีฟ้าแล้วมันถือไฟส่องสว่างใส่นี่มันก็งามเด้ครับพี่น้อง เป็นลวดลายงามดีเนาะครับ ผมย่างเข้ามาผู้เดียวเด้ครับพี่น้องนี่ ก่อนหน้านี้พากันย่างเข้ามาแล้ว วันนี้ก็เลยคิดว่าเอ๊ะ เขามาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันกันนะครับ มันงามดีนะครับ เขามาก่อนหน้านี้รอบนึงแล้วครับ รอบนี้ย่างเข้ามาผู้เดียวครับพี่น้อง ส่วนตัวผมว่ามันงามดีเด้ครับพี่น้อง เป็นธรรมชาติอย่างดีเลยนะครับ เป็นอุโมงค์เข้ามาเลยไหมครับพี่น้องนี่ครับ เป็นมันกาจะทะลุเข้าไปข้างในครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นหอดเงาผมเลยครับนี่ กลับมาบ้านปีใหม่กะมาเลาะเที่ยวเบิ่งเนาะครับพี่น้อง หาเลาะหาเที่ยวเบิ่งครับ ผมขออนุญาต อ่า ย่างสิ้นสุดระยะแค่นี้เนาะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องก็จะมีป้ายระวังอันตรายเนาะครับ ข้ามได้เทื่อละสองคนครับ ตะกี้นี่ย่างเข้าไปสุด ลึกแล้วเนาะครับ ก็จะมีทางตันอยู่ครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นหลุม หลุมอิหยังผมก็บ่รู้เนาะครับ มันเป็น เหมือนจะเป็นเหวลงไปอะครับพี่น้อง มันมืดไปหมดเลยครับ เดี๋ยวจะย่างกลับแล้วเนาะครับพี่น้องเนาะ บ่ได้ย่างไปต่อเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยว สิ้นสุดแค่ตรงนี้เนาะครับ ย้ำกันอีกเทื่อนึงเนาะครับพี่น้อง สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่หมู่หกตำบลมหาวัน อำเภอแม่สอด จังหวัดตากเนาะครับ ผู้ใด อยู่ใกล้ ผ่านไปผ่านมากะมาแวะเวียนเที่ยวกันได้เนาะครับพี่น้อง เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับพี่น้อง ถ้ำสีฟ้าครับ ครับพี่น้องครับ จังใดผมกาขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เขามารับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหม่องใดเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมกัน นะครับพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบคุณครับ